สวัสดีครับ พิเชษฐ์บุญทวีนะครับ จากโรงเรียนทุ่งช้างสพมน่านนะครับสำหรับเนื้อหาความรู้ที่ได้รับนะครับ ในการอบรมเมื่อวานนี้นะครับ ในช่วงแรกจะเป็นเรื่องของการตั้งชื่อนะครับ การคิดคอนเทนต์อย่างไรให้โดนให้ปังนะครับ ให้เราร่างไอเดียในหัวออกมาให้หมด ไม่ว่าจะใช้ได้หรือไม่ได้ก็ตามนะครับ ใช้คำที่ดึงความสนใจคำที่มันเฟี้ยวๆมีการเล่นกับความกลัวของคนทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายนะครับเลือกที่จะทำสื่อแบบว่าจะดูเมื่อไรก็ได้ไม่ตกยุค หรือว่าจะทำสื่อที่เป็นกระแสนะครับ ก็จะเหมาะสมสำหรับการดูแบบในช่วงใดช่วงหนึ่งในช่วงเวลานั้นทันทีนะครับ ส่วนช่วงที่2นะครับก็เป็นเทคนิคการนำเสนอและการสื่อสารโดยใช้หลักการของ Idea Storytelling Theory Development with KIDD Model นะครับ จากนั้นก็ให้ลงมือปฏิบัติจริง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบบบนฐาน ก่อนที่จะให้แต่ละกลุ่มได้นำเสนอนะครับ ช่วงนี้ก็สนุกมากนะครับ ได้คอมเมนต์ได้ อะไรต่างๆนะครับ ได้รับความรู้จากอาจารย์ในการที่จะมาปั้นตกแต่งให้มันดีครับช่วงที่3นะครับก็จะเป็นการออกแบบโลโก้นะครับยังไงให้เหมาะสมกับคอนเทนต์ของเรา หรือว่าให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ มีเทคนิคการใช้สีใช้ฟอนต์ทางด้าน graphic design นะครับมาเป็นแนวทางในการออกแบบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับความรู้ที่เราได้รับในเมื่อวานนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณวิทยากรทุกท่านมากนะครับ เดี๋ยว ก็ เรียนรู้กันต่อไปนะครับ ในกับวันเวลาที่เหลือของการอบรมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ